Confirm กับของแทน ข้ามชิด ชิดข้าม หกแปด ชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ขอแค่ว่ามันชิดข้าม ชิดอยู่นี่ข้ามอยู่นี่ถูกแล้ว เพราะฉะนั้น แปลง
ลองดูเวลาไล่คอร์ด
ครับ
จริงๆเราก็อาจจะไล่เหมือนพี่แหละแต่ใช้การชี้ช่วยเลย ก็ทำหามุมนี้เนาะห้าสิบสาม มาชี้แล้วตรงไหนคือข้ามตรงไหนคือชิดตรงไหนคือฉากก่อน ข้าม ชิด ฉาก ตอนนี้พี่ก็ไล่อย่างนี้เลยข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด
อ๋อ
ก่อนอื่น confirm ก่อนข้าม
ข้าม ฉากชิด
อืมอ่าคราวนี้ จ่ายก็แทนนี้
ข้ามฉากชิด ฉาก ข้ามชิด
อืมถ้าจะทำหาชิดข้ามก็เด้งกลับปึ้ง ก็ไปอย่างเงี้ย การที่ไม่ พี่ว่าไม่จิ้มเนี่ยมันถ้าพี่ไม่จิ้มเนี่ยมันก็ไม่ไม่ช่วย confirm ไงเอออย่างนี้ confirm กว่า นะ อีกสักข้ออะไร หกสิบเก้า มาเปลี่ยนเป็นแปดสี่สิบห้าเลยว่ะ
สี่สิบห้า นั่งนะ
หกสิบองศาคือตรงไหน จะได้บอกให้ ให้ถูก อยากเขียนหน่อยดิ ไม่ใช่มุมเงยคือ ดูรูป นี่มุมเงย มุมก้ม
อ๋อ เงยก็คือเงยขึ้นด้านบน ใช่ไหม เป็นหกสิบ
อะไรเนี่ยมันจะถูกอยู่แล้วตอนแรก
มันหกสิบ
ชายอยู่บน บ้านสูงสิบสองเมตร ชายคนนั้นอยู่บน
อยู่ตรงนี้
อืม มองเห็นยอดตึกหลังหนึ่งเป็นมุมเงยหกสิบองศา เปิดรูปให้ดูแล้วด้วย
ครับ หน้าตึกก็คือ เงยขึ้นเนาะ ขึ้น
ใช่ มันเหมือนรูปแรกที่วาดมา เรานี่ทำเกือบถูกเป็นผิดมหันได้
เนี่ยครับ
ได้พี่ วาดโยงไหม พี่ถาม มุมเงยคือมุมไหนหกสิบองศา
คือมุมนี้
หนักเลยนะ คนอยู่ไหนมันต้องมาจากคนอีกนะเขามองเงยเขาเงยหน้าไปยังไงมุมไหนคือหกสิบ
เนี่ย ครับ มันมีอะไรฝั่งนี้ครับ อ๋อถ้าต่อขึ้นมามันก็คือหกสิบ
อันนี้นี่ดูรูป
ครับ
อ่ะมุมเงยคือ มันต้องวาดต้องวาดมุมโค้งโค้งของมุมมัน ตรงไหนอ่ะโค้งโค้งมุมมัน นั่นแหละเออ ตอนแรกเราวาดตรงไหนเนาะ
นี่
เออมันไม่ใช่ไง ใช่ไหมแหละแค่นี้มันก็เกินร้อยเก้าสิบองศาแล้วจะไปโยงมัน นะต่อ
แล้วมองเพดาน ตึกเดียวกัน อันนี้คือสามสิบ ครับ
ใช่นั่นแหละเขาเรียกมุมก้มอ่ะ เราเรียกว่าไม่สมจริงมันก็เลยสามสิบใหญ่กว่าหกสิบ
สูงเท่าไหร่
อันไหนยาวสิบสองด้วย
อันนี้ครับ
หลักการตรีโกณรู้ด้านหนึ่ง จะรู้ ทุกด้านที่เหลือเลยเพราะถ้าเรารู้มุม
ครับ
จะไปหาด้านไหนก่อน
อันนี้ด้านนี้ครับ
เออพอได้ด้านนั้นปุ๊บเอาไปหาด้านไหนอีก
ด้านนี้
แค่นั้นแหละเอาพอแล้ว ให้ทำ เดี๋ยวพี่จะถ่ายไป
อันนี้สี่สิบห้าแล้วก็
พี่เป็นคนทวนทุกข้อเลยนะวันนี้ แม้แต่ข้อที่ทำได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ไลน์สั่งใน กลุ่มว่าทำไงต่อ เอาตามที่พี่วางแผนหน่อยเอาให้ติดไปนี้ไปเลย
ครับ เดี๋ยวนี้ครับ
ติดปุ๊บยังไงต่อล่ะ อยากเป็นถ้าอยากเป็นก็คุยกัน ตอนนี้แค่ อยากเป็นถ้าตรวจร่างกายแล้วถามก็จะได้ไปมุ่งทางนั้นไง เพราะถ้าไม่ได้เตรียมอาหารก็ต้องใส่สูตรทางโน้นแล้วนะ
ครับ